ผมแบบจะเอาเอาอยู่เราไปอยู่นำไปใหดกินให้กินมันเห็นได้เนาะโตเล่าไปครับผมได้เดี๋ยวก็จบเนาะพ่อเนาะครับผมได้แต่ก็ยาอะไรที่ไปชุดยไปย้ายเอาอยู่คือพ่อเพ่าะว่าเราทำบ่ฮักบ่มักแหละก็บ่บังคับเนาะเพ่าเนาะอ่า เมื่อยใจบ่ผมเมื่อยใจแล้วพอเถากะสมมติเจ้าเด็ดชาวใครคำตอบเป็นนี้จารย์เช่นอะไรให้เมื่อค่อยทำบ่ได้ก็บอกว่ากันน้องพี่น้องดูเดือนพฤศจิกาเห็นทางเลขเนาะเห็นตัวทางชิบูทานตู่จานเลยบ่ว่ามาแต่สายแต่บ้านใดจังชัติหนึ่งที่เห็นนะหมวยนยอมถามเลยกล้าถทำย่านใ่น้องเอ็นนะตู้บอกกล้าถามน้อกเห็นนะนี่ชนใจแต่เบาไทยยังเดียวบ่ฮะ บ่อไทยคือเห็นบ่อไทยมหาดุนะสนใจแต่บ่อไทยบ่บ่าวเล่ามหาได้นี่น่ะพ่นทั้เล่านี่พี่สาวพี่เปิดใจส่วนใจจะบ่าวไทยพี่หน่อยบ่บ่าวเล่ามหามันแล้วคนชอยมันเปนเงินหลายนี่จะมีบาทพูดพูดตู้น้อยใจบาทนี่เต่มีระปุกเต็มกระบ่มีเต็มกระเป๋าอันย่ะเต่เงินล้านนะตัวนี้เงินแลื่อนเงินคนรอ เงิไทยมันมีเงินบ่อเงินดอนดูลอเงินดอนเนาะพอแล้วนี่มีแต่เงินเวียดโอกาสได้ยินคำคมของเราจีบสาวเลยเนาะพลาดโอกาสเลยมันนี่โอ้น้องหินหน้านะพาวพนเนาะหินหน้าบ่อเนาะมันชันได้ยินลายด้นี่คำคมของเราเอาก็ะชื่อจำได้เลยเนาะไปใส่ไปใช้ พลาดโอกาสแล้วพอน้องแผ่นไปคนปมัดเบาไทยวจักว่าเจ้ามีเบาไทยเลยวจักบอกน้อนะมีเบาไทยแหละเบาไปละยันทั้งเบาไทยองหากรจักปะต๊ะ วันนี้าเดเช้าสามล้านี่ล้านบาทกินเลย่ะวนีบอกเขาถูกอ้ําไปสามกี่ไปเที่ยบาเราไปีเียนเคิกินไปเทีวเช่อ่ามันเถอะรวมกนสาไปเ่ยวจะได้รายได้ไปบ้างว่าวเนใหม่วันนี้เราไปทามบอลนันเคล่อนบอลให้เช้ากัน บ่แม่นเราไม่มีเงินใดยประชาชนเฮือนนันเรานั่นแต่คำเราถือมาได้หาบาทแล้ออกมาคอยบึงข้างในอาอก้ด้บแม่แม่ได้ไปถามเสียดายบ่อบาเสีดายแล้วบานี่ยังมาพอดีช claro ิบเอ็ดมุงกันไอ้ทำลูเฮือนสักคืนึไปเข้าหมออยู่ผู้เชฟหรือเพาเบิดสีรไปยห้องน้ำล่างไรก่มากรก็มากรเนี่ยอย่างอยเอาบจับเบทูกอยจับเบอรทคอยทูไปใช้อ๊ดคำจะนอนแิไปเตรียมมันอยู่ห้องหมอหน่ บจับุญอับงนะนี่นั่นแหละไปที่นองเอาหลานันดียวอนาอน่าเ่าจาไปเอายาเภาไปบอกไปเย็นบางคนชิลงชีวิไลรู้ักจานกับบจักทิ่ไปหายได้ขมิ้นไปไปได้ขมิลนมันเป็นเรื่องว่าจนบอดจนฉับนะโอคนนัคนอยากนอนอ๋อฉันเลาขับตรงนั้นเราอาจะไปกินป่าเอา มาโลแล้วป่าเอามาจะพนนะวางหางาพุดีฟ้ังแห่ลูมมานหาผอาคกกินมะ่ะวเนาะเตุตวนี่แหละกทุกคนวแลมักคนตรงๆนี่แหละเราเนี่ยมักคือหมักก็บอกตรงๆเรามักคนเล้วอกบอกวันนี้มันสบายนะข้าบนมีทางคลองเนาะไม่ทางคลองไมนะอันนี้วา คือกันกัาได้ขมิ้นพังพังมางคนนี่มานั่งทีมานั่งสิทางขมิ้งคนเออมาแล้วม่เป็นอย่างนี้เลยค่อยพังล้ำยังใครได้พังร่องพังลำไม่ได้หมดไหนเนาะพังคอขีดคนจะจมู่ชีขีดอะไรโอ้ยเช้าเช้า้พังน้ำใจเออคนนี้เนาะคือเช้าอันนั้นยู่งบอลทิดองพาไปนะใครเนี่ยเราไปอยู่ใช้เราเนี่ยเชืมอ้อยอยู่เราอ่ะให้เงินชาวนามานั่งกันมิ่นชาวนามานั่งกันได้ นั่งไอ้ชื่อคอยกับชนั่งนั่งไปเนี่ยหย่านบ่เขาบอกหย่านบ่คอยบ่ยากกินหน่อมาให้ขมข้อฮักโดยมึงว่ามึงบ่ากินห้องยา้สีดำาือเ่นว่าชีด้าแล้านั่งอยู่พกปัจฉิหายแล้วยับมานิ่ล้หยับแผลเนาะมันบอกพ่อใจไม่ยังเื่กันของวานก็บเป็นของโฉกแม่บ่แหละเรื่อพิด เฉ็นบอกเขาโทรว่าดูพลานเนาะเจ้าว่าวขักอีเนาะป่าถูกขึ้นมาพีน้าเราหมูตัวหนึ่งก็ได้นานเรื่องเมียนี่อันชุบเาว้ามีมื่อหนึ่งคนส่นไปเด้อว่าดูวันเมื่อพีนนี่เท่านี้มาหน้าเราอ่ะเขาจะเห็นหน้าเจ้านี่อึดเพียงเราชาวกรุงศูนยนเทียวกับเชียงบานสำเจ้าไปขอเขาเห็นแล้วว่างามกว่านี้มีเอาเละว่าขัแท้เท่านี่น้องไงนะสำหรับพ่อเจ้าพ่อใหญ่แสวงกับพ่อใหญ่ไอ้นี่อะไรอันอันมึงมีหัวอ่ะ เด็เพอทำมะแบบเผาแสวงมาหาคือเต่าเดียวคือว่าเออคือว่าแบบหมากเป็นยังเป็นไเนื้อไรให้กลัวพวกนี้ให้กลัวแบบไรเอาเป็นเนื้อไรแบบว่าย่านอาถือตัวคือเก่าบอตอนอาเผาแสวงมาคืออ่ะละตัวเนาะตอนนั้นเนาะก็เลยย่านคือเก่าบอ เราบริสตัวเนี่ยเราหูหอมมาเลยท่อนแดงเลยเนะมารอมนี้มารอบนี้คนในนี่นะมันจากหน่อยมันถือเอาัวเขาแม่มุลรถกับบ่แม่ฟองคอยมันลรวมมีเงินหลายๆเนาะมาัวเขามาเออเปย์ใส่เปย์ใส่ลวมยืนลงโลดเลยน้ำเงินเลยน้ำเงินนี่เออเลยน้ำเงินพัดภูเขาจะได้ไปเป็นเพือนเป็นชาติเป็นเั้งเป็นเดิมเบาเนาะอย่าอยาอย่ามันถือแล้วเห็นบ่เมยอันผู้ชาวภูไปเกาะ ป้ามาเซื้อมะขา่าง่วนจะตล่อนตัวเองให้เท่าแกเน,นี่ยโหผมคิดบัดบอกคนชายผมจักมันเบิ่นแล้วโอ้มันชุนะนะ่มแลื้อน่ะกันเฮานั่นค้ำบาทบเอาเอาเอเงินชาวล้านก็เอาเอองอาชามโตก็เอาบัดไปไปฆ่าเฮาบัดฆ่าเชื่อดชีเครื่อมอนชีหน่วยชาดชีปืนแพร่ชีวาบ่อยักเห็ดให้เฮา,เาโยบัดเพี่เจ้าเคยหา่าเบิ่อแหละตันนั้นเฮาว่าอาญาจะจะชี้ใช้ชาดินองเดี๋ยวนี่มันเป็นยังชี้หรือเขาชี้ให้ยังชี้ใช้ เมื่อเราคอยเชื่อมอนนั่นแพรหมอนมาให้เจ้าหยัดนี่นะเฮือนคอยมีเชื่อมาหยัดคอยหยัดบ่เป็นโทุกินเข้าเป็นบ่เขาอ่ะ <c oughs> เขาทำครับเมื่อคอยเห็นยังบ่เป็ิดนั้นคอยนั่งอยู่เอากโก่อยว่าไอแม่โก่อยไปไปีนแต่นี่ยว่ะเพื่อนเหยาเหยห่ารถพอบ,บ้านจนต้องกินหัวเขาเ <c oughs> ขาหายเลยายฉันไอของประเทศเมื่อนแล้วคื่นมันไอหายเลยเแบบทำนั่นมึงยังบ่เอามึงชมกันกับบักพี่บ้าน <c oughs> พอดีบมึงเที่ยงหายใหญ่อยู่ในเฮือนนี่อันวาวเงี้ยกับไอ้น่ะโธ่มึงยังใหญ่อยู่บ่ตีทําเพื่อนไปเข้าหมอแนี่พอดีกันช้ำหนูมันกลัวเข้ามาเด้เดี๋ยวมึงช้อนหลุดท้เทะไปพูดออกโคเช่พอดีกันเขาไปนอนบ้านพับขึ้นนึ่งช่อเพื่อนเขาจงมามักแนวนั้นไม่ยิงนี่มักัวเขามักัวเขาพวกเขาได้เงินหลายเอาเด็กของเัิน ชื่อในีมันบดละเอียส่งหงหลักไรแม่นว่ะเออแม่นนั่นั้นเลยลูกหลานนล่เขงหลักเนี่ยโอ้ยหลักกินหลักใช่เน,นี่ยนึกว่าชั้นมันแช่แม่นมว่าเอาแล้วแน้นน,นั้นเลยเรื่องเคยได้บทนำบทนำเคยลองพูดเห็นมาก่อนว่าอย่างหูเอาแล้วค่อยน้ำผ่านมาพแพงแล้วเฉพาะอย่างหูคอ่อยคือประสบการณ์นี่ค่อยเอาเมีอะไรไปเล่นชาวชาวบ้านนู้นหังนี่นั่นนุังนู่นแห่ชาวชาวเท้าถือเรา ไปเมื่อนี้ก็ไปไปดินน้ำมือน่าก็ไปไปไปมาหนูว่าคนโุญานหนมานที่บันไดลายเธอไปม่านเจ้าคงม่านก็ไประเจ้าองมานใหม่ตัวเองนึ่เขานัดแชนหากระมือเตัวหนึ่งขอก็ให้พอขอได้ก็ให้พอให้ป้าเธอเมียบอกผู้เช้าก็บอกไปบักใหญ่ด้วยคุณคุณไปอยู่อันลงไปยู่ลาหานาไปเอาเมียอยู่หาดีบัน เนี่นั่นแล้วมามาเตรียมพร้อมเลยเนาตวังเลย้เราเนี่ยวาเนี่ยมันก็สบายหรอกสบายเข้าใจไปไงเนาะสบายพังได้แน่นถ้าว่าเล่าว่าไปคลองนี่ก็ยักจิตไปคองอีกไม่ได้ได้มาหมักคือหมักหมักคือหมักเนาะเอาตรงเลยแล้วนะรับผได้กระด้เรียนนอไล่เงีเพื่อคงบทโอ้ยโอ้แห่เลย ที่ยางพ้อกับน่เนาะที่บางคือเก่าน้าตุยาเนาะน้องแอนเป็นมีเฮือนมีซานมีไห้มีนาใค้ค่อยเนาะมัวายเพิ่งกลัมี่ได้น้องไปอยู่นล้เพิ่นสุขสบายเลยเว้่เราเนาเิ่งเล่ากับมัดโมเมนต์ชีชุบข่าวไปเรื่องเงินเรื่องบ่ายไปล่างมือแล้วเอาเข่ามากินนะกินยาแล้วนอนมันถึงแค่นั้นฉันเล่ากับเพื่อนบอกจะได้แล้วคนนอนๆโอ้ย เอาไปลงตลาดไปว่าฉันกีรัตไปอันนี้เท่าไดอันนั้นเท่าไดมาเอ่ะเฮ้ยเห็ดแล้วเลยโบโบชื่อชั้มอันของมาเห็ดเองนั่นชื่อในวัตถุชั้มอีกมันชิทุกทุกมากเลยชัอ๋อแน่นอนคุไทยเขาแน่นอนเลยอ๋อคนไทยก็มีเมียละบอนี่นั่นโมเป็นมันโมมีเมียได้บอกนี่นะมาหาเราเนี่ยจะเห็นเมียเราจะเห็นลราบอโก้ยทำค่อยนี่ เราเลานี่นยนะคิดว่าเราเห็นหน้าหัวเข่าเดยหากเราจะถือเล่นหน่อยเราจักันหนูเลยแล้วออมคนนี้นะชุดใจเราแหลยอย่าละเขาเนี่ยมีมัวมีควายมีไห้มีนามีหมูมีไก่ไปมันถูกได้คนเห็นหน้าเลยจ้ากันได้เกือไก่เห็นบ่มเมื่อเช้ามากเขาเข่าใส่กู้ไก่เนาะจัะคิดตัวได้กินได้เลยของเขาเองกแต่ว่าน้าตัวเราก็มีแน่นั่นนะจับมือได้ว่าคถอยกัหมบราณกันทุกคนเส้นเนาะ ตั้งแล้วเจ้าบริจาคได้แต่โยมเจ้าเหนบุ่าเราโทรมาติ้ๆอยู่นี่เขาเห็นลกอันนี้เนาะแห้งโทรมาไวๆแล้วอันนี้ใช่ี่ชายเลยโทรมาคุบ่าวเาโทรหาน่อยนะทำกันเยอะหมูเป็นหมูคือบุคลารแต่แต่เนี่เราก็บรหน่อย ยาจ้าผมว่งยาซดสาับเราแม้แต่นาทีเดียวเดียวเจ้าตดูได้กินมปเป็นหลงไายแท้แมนเนาะของเรากินน้ำมาปิดอตปิดปปเมื่อปลเลิกกันปเมื่อหยาเลิกกันแล้วเมื่อแล้วเลิกกันแด้วปาเนี้เลิกแล้วไปดูน้องนอยู ula, ไปเชดมีแต่เสีร่างเขาข้าวค่อยกระชาเดอนพุนกระบอกน้ำเนาะมาเช่ไมเชาเชา หาผูมายิ่งเลยเนาะไม่ไฟอไไม่ได้เราใช้กันเจ้าเดียวมาตัเบิรงวานในแรงวานในหัวอีกหน่อแม่นบอกเรื่องเขาฟอมของจริงนี่แหละว้า์รีอยู่บ้านเจ้าอยู่คนนี้ทางเข้ามากนะจาสิไปสมบัตเขาไปนาะเดยวนเห็นแล้วเห็นแล้ววันน ก็เจ้าพาไปกนไปกับทิดองจะไปอีกบ่ฮะจะไปอีกบ่ไปอีกตอด่านี่หนิบอกคนจะโทรบอกว่าให้เขาถ่ายอยู่หันเขาตท่านนัคนนี้เดชเป็นยังไงเขาชิเป็นไรเราบันพบุรุใจว่ดชิจูวัดไปชังอีกเผาเผาหน้ามูเจ้าชิบมาถเผาบอกเอาแล้วว่าไปเนาะไปเผาหน้าใครได้ข่อยเจ้าโดนงวงมากินเผานเชีพโทษได้หขนาดเจ้าเผาบกุ้มหน้าเขา มันนังมีไ ấ y ไปหามบอลใหม่ชันดีกว่าดิบันเชื่อไปหล่อบ่เอางาไปช่องบ่มีแต่เราเนาะคนอื่นกันยังมีคุยว่าแจ้งแจ้งได้หน่อยพี่มากระทาผู้ใหม่เนาะเอาแล้วเคยมาแต่วันนี่เป็นบมาแต่ผมบ้านผักคนก็บ่มีแต่เราหัคนกับมันยังมองพ่ออีกผู้นี้ผู้นี้ก็บบอลพ่อใจไปผู้ใหม่ไปแล้วแรงวานนี่ไปจนได้อีกวหน้า กบอกท่านนะวะหนอไปดิ้นมันหมวนเพราะมัน so ข um, ่ำไป็นชาค่ำทำอะไในเมื่อน้อทำในเมื่อเขามาผัวให้เขาถ่ายอยู่ฮะเท่าเท่าเมือกัย่องเมื่อกับบอมีผู้เรนื่งเข้าให้กินไปหาภูมเหนื่อเขาเนเขาไปเนาะเขาแล้วเขาเต็มหล้ยังร้อยสามชิบชองแถวนี้แถวๆนี้ไงโฉบไปด้ตัวเองเนี่ยทำได้ทางานนี่บุหนังานนี่ด้

ข้านอกเห็นน่ากบเราเนาใ่ได้ไมได้อเนหล่เรามีเมียกัเเนาะแต่เราม่ได้โทษแต่ละมือยุทธ์เวลาเป็นเงินได้ผู้สอเลยขึ้นมื่อเนาะเหมนนี่เนาะพเ้นกัพอเวลาเมื่อใดจนครึ่งชั่วโมงใดข้นมาหนังนี่เนาะแต่ว่าเราเหนน้าไชักอันนี้เขาดนลายมันบัวอเ้าคนแค่นี้ไปยเราบงอกลยเนาะจได้ลูกยคิไปยเจ้า ตู้เป็นเล่าคือใจคอยบ่อายพายอีเข้มบ่อไทยเมือพีนโทรมาบ้าเจ้าคักอะไรบวนอยู่ดิโอ้องแม่คอยชี้คุยอีกมันชี้อำความบ่ออีบ่อบ่ออำเนาะมาเห็นหน้าแล้วเพื่นเทาบ่อหน่อยนาหน่อยนาว่าประตูถือเท่าเท่าแล้วบ่เนาะเพิ่นก็เกิดก่อนโดนติดเนาะกระเท่าแไปแต่เพิ่นสามารถดูแลเจ้าได้ได้เนาะอันนี้ว่าของสิมมาขานคอน่ะ บอนขายเขาเช่านี้ยนี่เดี๋ยวขายมาเรียบร้อยคุณเอาแล้วคนธรรมดาเพื่อนเขาก็ขายคอยเอาในเพื่อนเขาเลยนี่โอ้ด้วยเช่นนี้ชินเพื่อเพื่าเงินก็ดีเงินนี่กูกินออกพอจ้ะเงินนี้เนาะผมมีเงินไครจะไปชุดใครจะฉุดเนาะไม่เช้านี่ชิ้นนั้นมีเงินน้ำอีกจับจับอายุชับนี้นั่นไปนุ่งอยู่ในเพื่อนคอยนั่นยัดไปก่อนชิ้นบ่เมดเนาะเราจับที่ด้อยเพื่นเนาะ ชิ้นคอยหมูมีหมวกไว้ออกมาเศร้านี่สมวงเดียวกันได้เป็นล้านน้องผูเฒาน้อทำล้อดโหดนะไ่ทำประดาเลยไปอยู่น้ำสบายเลยยังว่าสบายไปไปอยู่น้องผูเฒ่านะยังว่าทิศอ่องเนาะไไปปผู้เดียวมีแต่ทิศอ่องหูใจพ่อเฒ่าเดียวนี่นะไปทิ้งหลุดกดบินแล้วมีอาการลุก คอยะว่าหาเบิ่งเมียเช่ก่อนมาเนี้ขคอยเช่าเมียชุดท้ายได้ไหมเนี่ยชุดท้ายบ่หรอชุดท้ายบ่อนหนึ่งอยเช่าให้หมอชุดคอยกันเช่าเทวดาลงมาชุดป่ะชุดขวัญเลยเชิญเอาลูกน้อเราเนาะเป็นกระสีลงมาไหมวันนี้มาแล้วคอยเชิญคนเลยเราเอาต้มไก่ได้เชิญเพี้ยนหาขู่ต้มไก่มาเป็นโมชูดหน่อยา่ลนมาลุกมีวิธีของตู้จานเดี๋ยวนี้นะ คนคือเฮานี่บัวมาถผู้ได้แต่คนบับอกนะชีตี้แมนเอ้าแบบนี้เนาะบบวบวน้ำเผากระบัวนำบัมะแล้ยงมวนำก่หมู่บัวบาวน้ำตู้ชีตี้โต๊ะคนเดียวเนี่ยโอ้คเดียวนะอบอยู่นเดียวผ่าดินจีอยู่ในวัดทนแล้วบัวบัวบัวเงางขับไปเอาเป็นเมียนั่นโว้ย อะไรอันนี้เนาะด่าอยู่บนมือบนวันนี้นาะคนบูากนาเก่งี่บาทเมนเท่านั้นอยู่องจรงแะเจ้าชวอาเด้อคนบ่ปากปกติเงีนเราเขาพูนด่าดูู้นั่นพูดนันไปเถือนเจ้ารอเนืงมาเด้อเราแปดชิบเมตหกิบยังชุดชุดหรือมตหกิบเราใครเอาคนแบบนี้มาทหรอเราเราบอกมาเอาคนแบบดังเก่งมันบ่เราเห็นเลยคนเห็เราเห็นเลยถ้ามาบ้านมาเพือน กินประสมบางเงาเราเอาไปละเขาไปหั่นไปไหนบ้านน่ะบักฮาเมื่อมาจะใช้เอาอีนั่นเราอ่ะเราอ่เอาไปอาจจะไปเอาได้หนังเฉยอยู่นั่นกันเลียวให้นายบักฮาเมื่อมาใช้ไปฉันอีนั่นเป็นเทือนเราเป็นเทือนเราขนาดนั้นนะมันมันแพ้เราแล้วมันมุนี้ไปใช้เราคนกินเงียบนีมันเป็นเทือนเราเรามากขิดบางงาเมียเราเอาไพลกระเอาำไพลกระหน่เอาอีนั่นเราเขาอีบักฮาเมื่อมาใช่

ขอแหงเ้าเ่อเนาะเนาอแหงขาหลายเนาะอะไรขแหงธรรมดาาบูชาโนําหนึมาอินบูชาเาด้บามามาทันววัดาทันชววัดขายเครื่องทำมาเตียงทองเราขยู่เืนเลยวาสิไปหน้าว่ันเราสิไปหน้าดงโมเมนบ่ พ่อเาเคยเขามาอยู่บ้นในหมู่บ้านนี้กัไมาเนีอยู่น้ะน้องเคยก็ไปอยู่บ้านนี่ออซื่อจะไดพ่อเ้าเชื่อกระพายเ็นโอ้พ่อปุ้นมาน่ะะยนั่งเคยก็เลยกระไา้วตายแล้วพ่อครูจ๊กถ้าผานน้อยน้องเขาผานน้อยแล้วเราเอเมียใหม่ายอาทิตยหม่านยังแี้เมื่อก่อนนะตัดไล้วเนี่ยต้ออตายแล้วเล่ 哎，走。Uh,